เด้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 ทึมเด้ทึมหนาข่อยเปียบ่
บ่เปีย
หนาเปียบ่
บ่เปียได้อีกงานหนึ่ง
ข่อยแต่งเองเนี่ยนี่
เออนั่นแหละได้อีกงานหนึ่ง
แต่ 3 โมงเช้าเนี่ยนี่รับยังเวียนนี่
ได้อีกงานหนึ่ง
ปั๊บ ได้อีกงานหนึ่งบ่
แมนมีงานมาเสริมมาแรกนี่ไป
มีอยู่บ้านซ่านเรา มันขึ้นซ่านเราล่ำเลียงสงครามเหล่า บ่เป็นสงครามใจเด้อ พี่น้องครับ ฝากติดตามช่องอาโนเมวิกาด้วยนะครับอันนี้คือช่องพี่ชายเลย
เออ ครับผม
ส่วนตัวจากของบ่ไทยหรอกมีแต่พูนเปิดมาไทย
ใช่
มื้อนี้ล่ำอยู่เกษตรวิสัยหน่อย
เดี๋ยวมือ อื่นเขาสิพากันยิ่งเงา
แล้วมื้อนี้หมานอยู่เด้อมื้อนี้ หมานอยู่เด้อ มื้อนี้หมานอยู่สาธุเด้อหากินสุขๆหวานๆจังซี่เด้อปู่เอ้ย
เออให้มันหมุมงานเด้อปูงานใดก็ได้
แต่มันมุมงานมันอย่างนี้เสียงนี่มั้ย
เรื่องงานแล้วครับพี่น้องครับบรรยากาศตอนหลังเลิกงานแต่ว่าทีมงานเจ้าภาพเพิ่น มีเสื้อไผ่ต่อเพิ่นจ้างนักดนตรีในรอบมิดไนท์มาอีกทีมงานอีกทีมงานหนึ่งครับ
เอาซ้ำไปได้ปะ
เอาก็ถืออยู่มื่นดิ
ป๊าดเจ้าลงไปบังหันจังชั่วโมงคนเบิ่งหมื่นหนึ่ง
มื่นละบ่
หมื่นแล้วช่องเจ้า
ยังว่า ท่านได้เบิ่งอยู่
คนเบิ่งเป็นหมื่นแล้วลงไปบังหัน
นั่งปานรถเจ้าของนั่นก็ได้
นั่งปานรถจากวังบ่เห็นซื้อเนาะ เบิ่งซื้อแล้วนี่ มากี่เห็นบ่นี่นั่งปานรถจากวังแต่ใหญ่
มากี่ เอาไปเลย
และนุ่ม
เรากลับละไปห้องก็ได้
ยโส มาขอเขาเหมารถมาบ่ได้ยาง
เก็บของเก็บของ จากชายไปนี้ได้จะรอดเลยเร็ว
เดี๋ยวว่าเป็นการหน้ารถมาอยู่
เออ บ่ได้มียังไงเด้ นี่ นี่นะครับมีทีมงานรถสมันจานนะครับวันนี้มาร่วมสนุกกันตอนในรอบมิดไนท์รอบ ขึ้นครับ ต่อบ่ไอ้ต่อบ่ครับ เนี่ย เรียนต่อดิไอ้เรียนต่อยำแรงดิ
เอาเป็นว่ากินบอกกับสิไม่ยากไม่มาบอกเรื่อยๆแล้วเนาะผมเพื่อเห็นกับของน้อยนะครับ พร้อมที่สิมวนไปแล้วกันไป บนนั้นพร้อมผมเพื่อเห็นโลกยังไงแน่นะ
มีสนุกกันต่อในรอบมิดไนท์นะครับรอบย่ำแรงครับพี่น้องครับ
ผมบอกว่า
นั่นหยังอะดิ บางคนเบื้องไหลกับติดยางไทยเอาไทยไทยยังกับไทยอยู่เนาะไทยเอาตลดกับไทยเนาะ
เอารถงามนะเบิ่งได้หมดอ่ะ โอ้ตลอดกัน88นิ้วเนาะ ตลอดรถกับว่าแห้งแล้วไหม คนละครับไหม เออสิครับดอก
ไปครับเองก็ได้
ซ้ำนี่หนึ่ง
ลำบากจ้าเราเนี่ยติ
รับรองว่าไม่เห็นผิดหวังแน่นอนสเกิร์ตหน้านะ โอ้ยมาล่ำกับมาล่ำเกลือเนาะ <laughs> บ่ส่งขึ้นเกลือ
มันก็แดดอ่อนน้อยเฮีย เฮียก็หลายเนาะ
มาล่ำเกลือพี่น้องมาล่ำเกลือนี่
เป็นเครื่องบวชเราเนี่ย
เขาเจ้าเล่นดีดี เฮ็ดดี ฮาวฮักล่าวฮักทำไมเมสซี่แล้วสิว่าล่าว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 นะลูกล่าวล่าว
เราเล่าคือเห่าเห่า
เออแม่นล่าวล่าว เอาครับพี่น้องครับวันนี้เขาก็ทำงานอยู่ที่เกษตรวิสัยเนาะครับพี่น้องครับ บัดนี้เขาก็จะเดินทางกันต่อเดินทางกลับนะครับแล้วมาติดตามรับชมกันทางแฟนเพจเมวิกาอาโนครับ
เจ้าไปขับรถไฟก็เป็นข้อตูนไฟก็ ไปให้สองคน งั้นละ4,000คนละ2,000
ป้า
รับค่าตัว2,000
โคตรแท้ ก็ว่างไปอยู่นั่นแหละ
เนี่ยเจ้าก็ไปไทยลง
เออ แล้วพี่น้องครับติดตามรับชมกันต่อไป <laughs> เอาบ่แล้วได้เถียง
คอย ขอฝากกันหน่อยนะ
ฝากไหม
บ่ฝากอะไรดอกอันยังล่ำอยู่เด้อยังล่ำอยู่
เออ
ยังมีชีวิตอยู่
ประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องเด้อผู้อยู่ทางโซเชียลเด้อ
ล่ำอยู่เด้อ
ยังล่ำคือเก่าอยู่พี่น้องยังล่ำอยู่ยังรับงานอยู่
เอางานอยู่
จิรพันธ์ราศีก็ได้
ล่ำอยู่
เอาพี่น้องครับเอาขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจครับเขาก็จะมีโปรเจกต์กันที่มุกดาหารนะครับเรื่องนี้อาจจะออกเดินทางพรุ่งนี้ครับยังไงมาติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อวันที่นี้เอาไปวันนี้เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ
เอาไม่
ไปพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับไปแล้ว